ก็เดี๋ยวรอ
ถ่ายแล้ว
Excel 2อ่ะ
ถ่ายแล้วนะ
ไอ้ใช่ไหมโอเคถ่ายแล้วใช่ไหม เปลี่ยน3ใบไป
มันรักหัวจังเลยไอ้เหี้ย
รู้ๆกันอยู่ตัวอะไร
เอาจริงเลย
ปกตินี้นี่
เอาได้ก็เพราะเด็กนี้แม่งไม่ ได้หวังฮิวหวังดรออยู่แล้ว <laughs> แม่งเข้าเกตหมด <laughs> ไม่
ไม่ได้หวังคิวหวังดองไอ้เหี้ย
คือตอนชาร์จ
ได้หวัง
มันดูไม่ได้ใช่ไหมว่าชาร์จอะไร
ใช่ไม่มันดูได้ตอนที่เราเสียไปแล้วไง
ดูไม่ได้
อ๋อ
นั่นคือแองเจิลที่ฝ่ายตรงข้ามดูไม่ได้ประมาณนั้น
คือเจ้าของดูได้คนเดียวเลย
อืม
เออดี
แต่ถ้าแบบอารมณ์เหมือนเล่นดูโอใช่ไหมแล้วมีคนทำให้เราดูได้มันจะดีกว่าแต่ไม่มี
อ่ะ
ห้าห้าเท่ากันอีก สี่
เอออะไรเนี่ย
สามไหมหกไง
ห้าหกเริ่มก่อน
หกเริ่มก่อนใช่ไหม
เอทาจิเริ่มก่อน
เทิร์นผมรอ
นั่งอยู่วะกูเมื่อยวะ
อ้าวนั่งได้เหรอ ไรโซนิกมาสกิลตัวหนึ่งจบเทิร์น
ก็ไลท์ นี่
เข้ามา ได้แหละ
เอหนึ่ง
เจหนึ่งฟอนต์ สแตนแอนด์รอ ไลท์คนป่า คอ โจมตี เข้าไหม
ปล่อย
เข้า
ตักกะโม
โจมตี
ปล่อย
drive check ไม่มีทิกเกอร์
รอวางแวนจั่ว
พอเทิร์น
เอาเทิร์นจั่ว ไลท์ เอฟเฟกต์นี้นะ
อือฮึ
เมื่อลงมา ชิงการ์ดหนึ่งใบเปิดหา กาเลต
ร่างเกรดหนึ่ง
กาเลตแอคทีฟสกิลคอบาร์หนึ่งตัวมันบวกหมื่นเมื่อลงมาแต่ความสามารถพิเศษ
ถ้าลงมาจากความสามารถพิเศษ
อ่ะ เอฟเฟกต์นี้นะ ตัวบาร์ตัวนี้จำไลท์
ราชสีผู้เราร้อนบรอนเมเฟล
จำไลท์ว่ะ จำไลท์นี่คือการไลท์ก่อนเลยใช่ไหมไม่ใช่
ใช่
อันนี้ยกมูลเลยนะ
เปิดไว้สิ
เลย
อ่ะเอฟเฟกต์นี้ คอบาร์โซบาร์ เปิดท็อป3คอ
ก็เปิดไว้ก็ได้
ไอ้นี้ จากสกิลเมื่อกี้บวก3,000 15ข้าง
ปล่อยฟึบสกิลเซเล็ก โซบัสเอาเกตสวุตขึ้นมือ
18แวน
ปล่อย ดาเมจเช็คไม่มีทิกเกอร์
12แวน
ป้องกัน
12แวนสกิลทำงานแป๊บนึง
เทค
คอการ์ดหนึ่งใบก็
อือ
แต่มือการ์ดโมเอฟเฟก โซบาร์จั่วหนึ่ง คอหนึ่งใบ
ที่เหลือไปด้านป๊อป
อ่ะ12
ได้เดียว
ไดเดียวนะ
มิด
ไม่มีไดเดียว
โอเค
เอ๊ะ21
24
ได้เออ
24
12มิดแล้ว
24มิด
12
ปล่อย
22
22ตีหนักว่ะ
เวฟมันหนา
เวฟมันหนาเออพิว
คิว
โอ้ได้ฮิวด้วยจบเทิร์น
แอมมอส
จริงๆกะจะใส่มาสักสองแต่ดูดูไปมาไม่เอาเดี๋ยว Stand and draw right Excel give ทำงาน
ถ้ามีแดมหน้า
Call by top
จะโดนอีกเวฟไง
call โจมตีสกิลแจก
ปล่อย
แอมมอสมันก็ดีนะ
ทวินได้ฟอนทิกเกอร์
อืม
ออทุกตัว
ไม่มีทิก
ไม่มีเทค
ไม่มีทิก
ไม่มีทิก ตีใส่ข้าง
เท่าไหร่นะ
อันนี้ 19,000 29,000
9 19 19 29 12 27 27 25บวก12 37
ตีข้างสกิลกินเคาน์เตอร์บัส
อืม
เอาเกตสพุทขึ้นมือ
จบนะ
เดี๋ยวอันนี้มัน ไม่โจมตี Vanguard เอาใช้ไม่ได้ เดี๋ยวนะ
ใช้ไม่ได้ถ้าโจมตี Vanguard อะ
ใช่ป่าวะ
ต้องโจมตีแวน
อ้าวโอเคแหม เสร็จกัน งั้นก็ตี van เปลี่ยน
เอ้า
แล้วก็ใช้เทคอันนี้กินเข้าไปเหมือนเดิมนั่นแหละก็เรียทายไป
ไม่ใช่
โซบาสไปแล้ว
ปล่อยนะ
อ่ะฮะขึ้นมืออยู่ดี
ไป
เชิญ
มอนเอเตล
อันนี้กิฟต์ธรรมดาใช่ไหมหรือว่าเป็น
คลิปดำเฉย
กิฟต์ดำเฉยๆ
อ่ะ18แวน
18แวน แป๊บนึงนะ
เอ้ยไม่ใช่16แวน16แวน
16วันนะ ปล่อย ไม่เช็ค
22แวน
22 27
12แวนสกิล ในนี้มีโตอยู่1ใบบวก3,000
พี่จี
วินไนท์ เอฟเฟกต์เมื่อจบการเคาน์เตอร์แวน บวก5,000 22แวน
ขี้เดียว ปล่อยฟอนทิกเกอร์ ออ
24ข้าง
ข้างก็ยิง22แล้ว
ข้างยืน22อันนี้เท่าไหร่นะ
24
5,000
จบเทิร์น น่าจะแพ้แล้ว
Stand and draw คอนก คอตัวนี้
อืม
แล้วก็คอคนป่า skill ของคนป่า ชาร์จให้เมื่อลงสนามจากบนมือสามารถชาร์จเกจสมุติ1ใบให้กับ unit ของเราได้1ตัวใบอื่นนะก็ชาร์จให้ตัวนี้
อืม
บนมือเท่าไหร่ 2คอ
สองใบ
ตัวนี้
แห่
รู้หมดมืออะ
ตี
แวนปล่อย
ชาร์จ1
ขี้ตาย
คิดตายเลย
พูดก่อน5เอาปล่อยใช่ไหม
อืม
วินได้ first take heal trigger
ฮิวโอ้โห
โอ้โหโคตรขี้โม
ให้ผล พลังกับ ตัวนี้
อ่ะ
เช็คก่อนเช็คก่อน
18,000โจมตีใส่ Vanguard ตี
แวนปล่อยไอ้นั่นปล่อย
skill ก่อน skill ของใบนี้เมื่อโจมตีชาร์จเกจสพุทให้
อืม
unit ตัวด้านหน้าที่ boost skill ของตัวนี้เมื่อ unit นี้โจมตีย้ายเกจสพุทกี่ใบก็ได้ไปไว้ให้ที่ unit ตัวอื่น ก็ย้ายที่ตัวเอง ยังไม่
ตัวอื่น
rear guard ของคุณ rear guard ของคุณก็ใช่
อ๋อเรียกการของคุณเนาะอะไรก็ได้
rear guard ของคุณกี่ใบก็ได้ ย้ายไปทั้งหมด
แต่เลือกได้แค่หนึ่งตัวใช่ไหม
ใช่1ตัวโจมตี
ปล่อยปล่อย
18,000อ่ะ
แพ้
เฮือ